สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Master วันนี้เดี๋ยวจะไปพาไปดูต้นไม้ใบหญ้านะครับ เป็นต้นไม้พันธุ์ สำหรับผมก็แปลกนะครับ เพราะว่ามันเป็น ลักษณะ ใบของเขานะ่ะเหมือนปีกผีเสื้อนะครับเขาเรียกว่าผีเสื้อภูเขานะครับ ไปชมกันครับผม บุกป่าฝ่าดง <laughs> ต้องขออภัย มาถึงแล้วนะครับ นี่ครับผม ต้น ผีเสื้อภูเขานะครับ เวลาเขาต้องลมน่ะ จะเหมือนผีเสื้อโบยบินเลยนะครับต้นนี้เพิ่งได้มา วันที่สองนะครับ ดูเขาจะมี ใบแห้งแล้วนะครับ ก็พยายามจะเลี้ยงให้รอดนะครับ เดี๋ยวให้เขาทรงตัวอีกครั้ง สักพักหนึ่งก็คงจะรอดครับ เดี๋ยวเรามาดู อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้แข็งแรงครับ ต้นนี้ส่งไว สั่งวันสองวันก็ ส่งมาก็เลยได้ต้นเล็กครับ สวยครับต้นนี้แข็งแรง สวยงามครับชอบครับ ผมว่าผมจะสั่งอีกนะเนี่ย สักหนึ่งต้น ครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็น ว่านน้ำทองเนาะ ก็เพิ่งเอามาลงเหมือนกันครับ คิดว่าน่าจะรอดเหมือนกันครับพวกนี้ อ่าเวลาเขาต้องลม สวยครับ เหมือนผีเสื้อกำลังโบยบินหรือว่าเกาะตามต้นไม้เลยครับ คลิปนี้ไม่ยาวนะครับ ให้ดูต้นผีเสื้อเฉยๆครับ เป็นผีเสื้อภูเขานะครับ ไงก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆท่านครับผม คลิปสั้นๆวันนี้พญาจงอาง โดนหนอนกินไปแหว่งไปครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม